สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มา แนะนำแนวทางลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับ ในงวดวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 งวดนี้เป็นสูตรที่ผมปรับนะครับ ปรับสูตรเก่าก็คือสูตรนี้ เพราะว่างวดที่แล้วนั้น สูตรที่ผมลงให้หลักๆ นั้นมันไม่มานะครับโครงสร้าง 6 ชุดมันได้แค่เฉียด ผมก็เลยปรับสูตรนี้เป็นสูตร 3 ตัว แล้วก็มาจับกับสูตร เลขเด่น 2 ตัวนะครับนะเลขเด่น 2 ตัว มันก็จะมีโครงสร้างอยู่ทั้งหมด 6 ชุดก็คือ 5 1 5 3 5 5 6 1 6 3 6 5ที่ผมวงกลมไว้ก็คือตัวเน้นที่ผมจะเอาไปเน้นนะครับ ส่วน 63 เนี่ย มันมา 2 งวดละ คิดว่าไม่น่า จะมา เป็นงวดที่ 3 นะ คิดว่านะ แล้วก็มีโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งนะครับ ก็คือโครงสร้างที่ผมให้ลงให้ใน 2 งวดหลังสุดเป็นสูตร 2 ตัว 2 สูตร เอามาจับคู่ชุดกัน ก็คือ งวดแรกที่ผมลงให้ก็คืองวดที่ออก 6353 แต่ว่างวดนั้นมันไปชนกันที่เลข 6 นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมา ผมให้ดูอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปด้วยนะครับ ก็บอกตรงๆว่าไม่ได้เอาไปด้วย งวดนี้มันจะเป็น 13 15 23 25 เอา 12เนี่ยจับคู่กับ 35 วิธีคำนวณก็ตามนี้นะครับ ถ้าไล่ย้อนสถิติมัน จะเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 1433 เลยนะครับ อันนี้คือโครงสร้างเก่าที่ผม ทำให้ในงวดแรกก็คืองวดที่ออก 6353 จับคู่มันไม่เข้า แล้วก็งวดที่ผ่านมาถ้าใครดูคลิปผมนะครับ ก็คือเอา 56 จับกับ 13 เนี่ย มันจะมีอยู่ 4 ชุด เพราะว่า 5363 เนี่ยมันออกไปแล้วในงวด วันพุธไง ผมก็เลยไม่เอาไปด้วยเลยนะ <laughs> ผมก็เสียดายอยู่ ผมไปใช้ชุด อีกชุดหนึ่งเป็นหลักนะครับ ในงวดที่แล้วนะ ผมไปใช้ชุดนี้เป็นหลักเลย ซึ่งมันก็แยกกันมานะครับ มันไม่มาด้วยกันก็คือใช้ 789 จับคู่กับ 13 ผมให้เน้นไปที่ 73 แล้วก็เฉียดไปแค่แต้มเดียว แต่ว่าสูตรเนี้ย มันเข้ามา งวดที่ออก 63 เนี่ย ผมให้ชุดเน้นไปที่ 36 นะครับนะก็ยังมีคนเฮคนเฮงอยู่ ให้ตัววิ่งก็ยังเข้าอยู่นะครับตัวรูดนะให้ไปที่เลข6ผมก็เลยเอาต่อเนื่องมา แต่ว่างวดนี้นะครับงวดนี้มันมาชนกับสูตร4ตัวก็คือ1 2จับคู่กับ3 5นะ ถ้าใครจะตามสูตรนี้เลย6ชุดก็ลองตามได้นะครับแต่ว่าผมจะ ปัดทิ้งไปเลยนะ จะเอาเฉพาะ ตัวนี้ มันจะมีอยู่ทั้งหมด9ชุดถ้าตัด6 3ออกก็จะเหลือ8ชุด เดี๋ยวจะมีตัว สูตรเลขวิ่งให้นะครับเดี๋ยวจะมีเลขวิ่งให้อยู่ตัวนึง ถ้าสูตรชุดนี้นะมันจะเดินตั้งแต่งวดที่ออก5575นะครับงวดแรก ที่ผม ทำบนล่างบนล่างไว้เนี่ยนะครับที่มันเข้านะ แล้วก็ผมจะเอา56เนี่ยเป็นหลัก10ไปเลยนะครับ มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันได้56เหมือนกัน แล้วสูตรนั้นถ้ามาลองไล่ดูเนี่ยมันจะเข้าหลัก10ตลอดนะครับ สูตรเลขเด่นตัวเดียวที่ผมโพสต์ให้ก็จะตามนี้เลยนะครับถ้าใครชอบ ชุดนี้ก็ลองไปจับไขว้ดู อันนี้คือสูตรเลขเด่นตัวเดียวที่ผมบอกว่าผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ให้ดู งวดที่แล้วผมว่าทำไว้5สูตรซึ่งก็ผ่านได้แค่3สูตร งวดนี้มาดูกันว่ามันจะผ่านไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไป เจาะลึกกันนะครับข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นจะดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ถ้าใครจะเอาชุดเน้นชุดนี้ไปเลยก็ได้นะ51 61 65แต่ว่าผมมีคัดให้อีกเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรเลข2ตัว งวดที่แล้วที่ผมลองเทียบดูผมเอา4สูตรเทียบนะครับนะ มันจะมีเด่นที่เลข3แต่ว่าผมไม่ชอบ7นะผมให้เด่นที่7กับ3ผมไปดึงที่เลข7นะครับ แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะ ชุดเลขเด่น2ตัวเนี่ยงวดนี้ ถ้าว่ากันงวดนี้เลยนะมันจะ มีชนกันที่เลข6เนี่ยอยู่ประมาณ4สูตรนะครับจากทั้งหมด6สูตร จะมีสูตร1 2กับ3 5เนี่ยที่ผมจับคู่ชุดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะชนเด่นตัวเดียวเนี่ย งวด7เนี่ยก็ชนตัวเดียวมีงวดนี้ชน2ตัวก็มา2ตัวนะครับ งวด71นี่ก็ชน7มีงวดนี้ชน อยู่4ตัวเท่าๆกันนะครับมีงวด44นี่ก็ชน4งวด63ก็ชนที่เลข6อยู่ประมาณ4สูตรแล้วก็งวดที่แล้วนะครับ ถ้าเอาตามนี้มันก็จะเด่นที่สุดก็คือเลข6แล้วก็งวดนี้มันจะมี6เนี่ยอยู่ทั้งหมด4สูตรแล้วก็มี5อยู่3สูตร1 2 3ส่วน6ก็มี1 2 3 4นะครับ จะมี1กับ2แล้วก็3เนี่ยที่มีอย่างละสูตร มี8อยู่2สูตร ผมก็เลยว่าจะเอาเลขเด่นเนี่ย6กับ5ไปเป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนวิธีคำนวณของสูตรเลขเด่นเนี่ย สูตรที่1กับสูตรที่2นี่ก็ตามนี้เลยนะครับนะ1 2 3 5นี่ก็ตามนี้ ส่วนสูตรที่ ได้5 6 3 4ได้5 6ก็ตามนี้นะครับ หลักพัน2ครั้งหน่วยบน บวก1นะ ก็ลองไปย้อนสถิติดู แล้วก็ที่ได้68นะครับ68นี่ก็หลักหมื่น10บนบวก2แล้วก็สูตรที่ได้68อีกสูตรหนึ่งหลักแสน10บนหน่วยบน จะได้68แล้วก็มีสูตรนี้นะครับสูตรนี้ หลักพัน4ครั้งบวก9มันจะได้56ที่ผมบอกว่าสูตรเนี่ยมันจะเข้าหลัก10มาตลอดนะครับก็คือมันจะมีหลุดไปเข้าหลักหน่วยแค่งวดเดียวก็คืองวดที่ออก2810งวดออก36เข้าหลัก10นะครับงวดนี้มาหลักหน่วย75มาหลัก10 97มาหลัก10 62มาหลัก10 80มาหลัก10 44เข้าเบิ้ลนะครับนะ ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยแล้วก็3ก็ติด แล้วก็งวดที่ออก6353นี่ก็มา10ทั้ง2ตัวงวดที่แล้วเข้าที่เลข3ก็ไปหลัก10งวดนี้ผมจะตั้ง56นี่แหละเพราะว่ามันชนกับสูตรนี้ด้วยนะครับนะ ชนกับสูตรนี้ด้วยจะตั้งตัวเนี้ยไว้เป็นหลัก10เลย ทีนี้มาดูผมคัดชุดเน้นให้ ชุดเน้นชุดรองก็จะตามนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่6กับ5ชุดเน้นจะเป็น6 5 6 1 5 1แล้วก็5 2 5 3 5 5ชุดกันก็จะมีประมาณนี้6 3นี่ผมว่าตัดทิ้งได้เลยนะครับ ชุด3ตัว4ตัวเด่นระหว่าง6กับ5ผมเลือกเลข6นะครับ แต่งวดที่แล้วผมเลือกผิดนะผมให้7กับ3ผมไปเลือกเลข7งวดนี้ผมก็ยังชอบที่เลข6นะ เน้นสุดนะครับงวดนี้ผมชอบ65ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะคุณผู้ชม ให้ระวังเบิ้ลนะไม่เบิ้ลมา2งวดละ มันจะไม่เกิน3งวดนะครับ หวยลาวเนี่ยผมลองไล่สถิติย้อนดูแล้วไม่เกิน3งวด งวดที่4งวดที่3งวดที่4เนี่ยชอบมาเบิ้ล โอเคตามนี้ก็แล้วกันนะครับชอบถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม